Hello students สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย วันนี้ก็พบกับครูปลาอีกแล้วนะคะ เป็นครั้งที่ สี่ เนาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครูก็ขอกล่าวยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ชั้นเรียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูก็มีบทเรียนที่น่าสนใจมาฝากพวกเราเหมือนเดิมเลย ก็ไปดูกันเลยว่าครูเอาอะไรมาฝากพวกเรากันนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง having fun with activities หรือแปลเป็นไทยว่าสนุกสนานไปกับกิจกรรมต่างๆนะคะ วันนี้ครูปาก็จะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็จะสอนพวกเราว่าถ้าจะถามว่าเราทำสิ่งเนี้ยบ่อยแค่ไหน ถามตอบอย่างไรในภาษาอังกฤษนะคะ ก็วันนี้จะสอนพวกเรากันค่ะ ก็มาดูคำศัพท์ก่อนเลยนะคะ นักเรียนตั้งใจฟังและก็ลองสะกดตามอ่านตามครูปานะคะ คำที่หนึ่ง C O O K อ่านว่า cook แปลว่าทำอาหารค่ะ คำที่สอง G O T O W O R K อ่านว่า go to work go to work แปลว่าไปทำงานค่ะ คำที่สาม G E T D R E S S E D อ่านว่า get dressed get dressed แปลว่าแต่งตัวค่ะ คำที่สี่ H A V E B R E A K F A S T อ่านว่า have breakfast have breakfast แปลว่ากินอาหารเช้าค่ะ คำที่ห้า H A V E D I N N E R อ่านว่า have dinner have dinner แปลว่ากินอาหารเย็นค่ะ และคำที่หก W A T C H T V อ่านว่า watch T V watch T V แปลเป็นไทยคือดูทีวีค่ะ ลองทวนกันอีกรอบนะคะเด็กๆ ทำอาหารอ่านว่า cook ไปทำงานอ่านว่า go to work แต่งตัวอ่านว่า get dressed กินอาหารเช้าอ่านว่า have breakfast กินอาหารเย็นอ่านว่า have dinner ดูทีวีอ่านว่า watch T V ค่ะ คราวนี้นะคะมาลองดูบทสนทนากันนะคะ ก็เป็นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชายถามว่า How often do you go to work? I always go to work. อ่า เป็นยังไงบ้างคะ ลองฟังกันอีกรอบนะคะ How often do you go to work? I always go to work. อ่า เด็กๆ เห็นคำว่า go to work ที่เราเพิ่งเรียนไป แปลว่าไปทำงาน ครูปาก็จะขอเฉลยนะคะ ก็คือเด็กผู้ชายถามว่าคุณเนี่ยไปทำงานบ่อยแค่ไหน และเด็กผู้หญิงก็ตอบว่าฉันน่ะไปทำงานบ่อยมากๆ คือไปทุกวันเลย นั่นเองสังเกตจากคำว่า always นะคะ ก็คือแปลว่าบ่อยมากก็คือไปทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ คราวนี้ลองมาดูบทสนทนาอื่นบ้างนะคะ How often do we cook? We usually cook. พวกเราทำอาหารบ่อยแค่ไหน พวกเราทำอาหารค่อนข้างบ่อยนะคะ How often do they watch T V? They often watch T V. อ่า พวกเขาดูทีวีบ่อยแค่ไหน อ่า พวกเขาก็ดูทีวีบ่อยอยู่นะ อ่า ไปดูต่อไปเลยนะคะ How often does he cook? He usually cooks. อ่า เขาทำอาหารบ่อยแค่ไหน เขาก็ค่อนข้างจะทำอาหารบ่อยอยู่นะ อ่า How often does she watch T V? She often watches T V. อ่ะ เธอดูทีวีบ่อยแค่ไหน เธอก็ดูทีวีอยู่บ้างนะ อ่า นักเรียนจะสังเกตว่ามันจะถามขึ้นต้นด้วย how often เสมอ เวลาถามว่าบ่อยแค่ไหน จะแตกต่างแค่คำบางคำที่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ ก็มาดูกันเลยว่ารูปแบบประโยคเป็นอย่างไรนะคะ รูปแบบประโยคในการถามตอบเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันเนี่ยว่าทำสิ่งนั้นบ่อยแค่ไหนเนี่ย มีแบบที่หนึ่งค่ะ ในกรณีที่ประธานเป็น you we they you ที่แปลว่าคุณ we ที่แปลว่าพวกเรา และ they ที่แปลว่าพวกเขานะคะ การจะถามว่าคุณพวกเราพวกเขาเนี่ยทำสิ่งนั้นบ่อยแค่ไหนนะคะ ต้องถามขึ้นต้นด้วยคำว่า how often และตามด้วยคำว่า do และตามด้วยประธานที่เราอยากจะถามนะคะ และตามด้วยคำกริยาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ครูปาจะถามว่า อ่า คุณกิน อ่า กินข้าวเช้าบ่อยแค่ไหน ครูก็ถามว่า how often do you have breakfast? และถ้าเกิดครูปาจะถามว่า พวกเรากินข้าวบ่อยแค่ไหน ครูก็ถามว่า how often do we have breakfast? จะถามว่าพวกเขากินข้าวเช้าบ่อยแค่ไหน How often do they have breakfast? แค่นี้เองค่ะ ก็คือเอาสิ่งที่เราอยากถามเนี่ยไว้ท้ายสุดนะคะ อยากถามเกี่ยวกับอะไรก็เอาไว้ท้ายสุด อ่ะ คราวนี้ถามคุณตอบฉันค่ะ I ที่แปลว่าฉัน และก็ตามด้วยคำวิเศษ ขยายว่าเราทำกริยานั้นบ่อยแค่ไหน และตามด้วยคำกริยาค่ะ เรามาดูที่คำวิเศษนะคะ คือคำวิเศษก็คือคำที่ใช้บอกว่าเราทำกริยานั้นๆบ่อยแค่ไหน ก็จะแบ่งเป็นคำที่หนึ่งอ่านว่า always คำที่สองอ่านว่า usually คำที่สามอ่านว่า often คำที่สี่อ่านว่า sometime ครูปาสะกดผิดนิดหนึ่งนะคะ ลืมตัว e ต่อจากตัว m ไป แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ never แปลว่าศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะ หนูเห็นเปอร์เซ็นต์ที่ครูเขียนกำกับคำไว้นะคะ ก็คือให้หนูเข้าใจง่ายๆเลยว่า always เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำบ่อยมาก ทำทุกวัน ทำตลอด usually เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือน้อยลงมาจาก always นิดหน่อย แต่ก็ยังทำบ้าง ตีซะว่า เจ็ด วันทำซะ ห้า วันอย่างเงี้ยค่ะ often เท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีซะว่า เจ็ด วันทำอ่าสี่วัน sometimes สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่า เจ็ด วันทำแค่ สาม วันอะไรเงี้ยนะคะ และ never เท่ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือ เจ็ด วันเนี้ยไม่เคยทำเลยนะคะ ก็ให้เราเลือกใช้กันแล้วแต่ว่าเราทำบ่อยแค่ไหนนะคะ เช่นเคยค่ะ ถ้าครูจะบอกว่าครูเนี่ย ครูจะบอกว่าฉันกินข้าวเช้าบ่อยทุกวันเลย ครูก็พูดเลยว่า I always have breakfast และถ้าครูจะบอกว่าพวกเราล่ะ ถ้าเกิดเขาถามว่า how often do we have breakfast พวกเรากินข้าวเช้าบ่อยแค่ไหน ถ้าครูจะบอกว่าพวกเราเนี่ยกินบ่อยแค่แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ครูก็จะพูดว่า we usually have breakfast และถ้าเกิดเขาถามว่า how often do they have breakfast พวกเขาอ่ากินข้าวเช้าบ่อยแค่ไหน ครูจะบอกว่าพวกเขาไม่เคยกินเลย ครูก็พูดเลยว่า they never have breakfast แค่นี้เองค่ะเด็กๆ อ่ะ ไปดูนะคะคำต่อไปนะคะ ในกรณีที่การตั้งคำถามเนี่ย ประธานเป็นคำว่า he she นะคะคำว่า he หรือคำว่า she นะคะ ก็คือประธานเป็นคำว่า he ที่แปลว่าเขา หรือคำว่า she ที่แปลว่าเธอนะคะ ก็คือขึ้นต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ how often แต่คราวนี้ไม่ตามด้วยคำว่า do แล้วนะคะ ตามด้วยคำว่า does แทนค่ะ และตามด้วยคำว่า he ที่แปลว่าเขา หรือว่าคำว่า she นะคะ และก็ตามด้วยคำกริยาที่เราอยากถามนะคะอ่ะ แปลว่าเขาทำคำทำอันนั้นอ่ะบ่อยแค่ไหน เออ ทำอันนั้นอ่ะบ่อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นครูจะบอกว่า ครูจะถามว่าเขาเอ่อเขาไปทำงานบ่อยแค่ไหน go to work ครูก็จะถามเลย How often does he go to work? จะตอบนะคะว่าเขาไปทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ครูก็จะตอบว่า he always go to work เน้นอีกหน่อยนะคะ ถ้าเกิดจะ ถ้าเกิดจะตอบคำถามในกรณีที่ประธานเป็น he หรือ she เนี่ย คำกริยาเนี่ยจะต้องเติม s หรือ es เสมอ ในที่นี้ลงท้ายด้วย o ก็เลยเติม es นะคะ อืม He always goes to work นั่นเอง อ่ะ ถ้าจะถามว่าเธอไปทำงานบ่อยแค่ไหนก็ถามว่า How often does she go to work? จะบอกว่าเธอไปทำงานแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะ ไปแค่แบบ สี่ วันเองจาก เจ็ด วัน ครูก็พูดเลยว่า she often goes to work แค่นี้เองนะคะเด็กๆ อย่าลืมว่าในการตอบนะคะ ถ้าประธานเป็น he หรือ she คำกริยาต้องเติม s เสมอนะคะ ในการตอบ อ่ะ คราวนี้ลองไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เรื่องนี้ก็อาจจะทำความเข้าใจยากนิดนึง แต่ว่าครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของพวกหนูแน่นอนนะคะ ก็ลองมาทำแบบฝึกหัดกันพร้อมๆกันไปอย่างช้าๆนะคะ ครูมั่นใจว่าหลังจากทำแบบฝึกหัดแล้ว หนูจะเข้าใจมากขึ้นแน่นอนค่ะ อ่ะ มาลองอ่านพร้อมกันนะคะ เขาให้ประโยคคำถามมา ให้รูปภาพมา แล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์กำกับนะ ให้เราตอบว่าบ่อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็ให้เราตอบให้ถูกนะคะ อ่ะ ถามพร้อมกันค่ะ How often does he cook? แปลเป็นไทยก็คือ เขาทำอาหารบ่อยแค่ไหน เช่นเคยค่ะ ถามเขาก็ต้องตอบเขา he อ่ะ บ่อยแค่ไหน เขากำกับมาให้เราว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือคำว่า always ใครที่นึกคำไม่ออกครูอนุญาตให้เลื่อนวิดีโอกลับไปสไลด์ที่แล้วได้นะคะ ดูว่าเปอร์เซ็นต์ต่างๆ มีคำเขียนว่าอะไรบ้าง ดูได้นะคะ แอบดูได้ค่ะ อ่ะ always แทน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถามทำอาหารก็ต้องตอบทำอาหารค่ะ และครูปาบอกแล้ว การตอบถ้าประธานเป็น he หรือ she คำกริยาต้องเติม s ค่ะ แค่นี้เอง เติม s อ่ะ ลองอ่านพร้อมกันนะคะ He always cooks. เขาทำอาหารบ่อยมากใน เจ็ด วันเนี่ยทำไปแล้ว เจ็ด วัน ทำทุกวันเลย อ่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกัน How often does she have breakfast? Does she have breakfast? ก็คือ เธอกินข้าวเช้าบ่อยไหม อ่ะ เขาให้มาว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเคยค่ะ ถามเธอตอบเธอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือคำว่า usually นั่นเอง U S U A L L Y ย้อนกลับไปดูได้นะคะเด็กๆว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแทนคำอะไรบ้างนะคะ อ่ะเขาให้คำว่า have breakfast มา เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าประธานเป็น he หรือ she คำกริยานั้นต้องเติม s ค่ะ แต่ว่าในที่นี้คำว่า have เนี่ยจะไม่มีการเติม s นะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนรูปไปเลย ถ้าคำประธานเป็น he หรือ she จะเปลี่ยนเป็นคำว่า has แทนค่ะ แล้วเขียนคำว่า breakfast อ่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ She usually has breakfast. She usually has breakfast. แปลเป็นไทยก็คือเธอก็กินข้าวเช้าค่อนข้างบ่อยอยู่นะอ่ากลับกันถ้าครูปาถามว่าพวกเขากินข้าวเช้าบ่อยไหมครูปาก็จะถามว่า how often do ไม่ใช่ does แล้วนะ พวกเขาคือ they แล้วก็ have breakfast ค่ะ จะตอบว่าพวกเขาอ่ากินอาหารเช้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ก็พูดว่า they usually ถ้าประธานเป็น you we they เนี่ย ก็ I you we they เนี่ยคำกริยาไม่ต้องเติม s เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนรูป have อะไรก็ใส่ have เหมือนเดิมเลย อ่ะ อ่านว่า they usually have breakfast พวกเขาก็กินข้าวเช้าค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็อันนี้ก็คือที่ยกตัวอย่างมาก็เพื่อให้พวกเราเห็นความชัดเจนนะคะว่าทำไมถึงเขียนแตกต่างกันนะคะ ถ้าประธานเป็น he she ในการตอบคำกริยาต้องเติม s หรือว่าต้องมีการเปลี่ยนรูปนะคะ ถ้าเป็นคำว่า have นั่นเอง อ่ะ ไปข้อต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกัน How often do we have breakfast? พวกเราเนี่ยกินข้าวเช้าบ่อยไหม เหมือนเดิมเลยค่ะ ถาม we ตอบ we บ่อยไหม เขาให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาก็คือคำว่า often ใส่คำศัพท์ไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องมีการเปลี่ยน ไม่ต้องมีการเติม s ใดๆทั้งสิ้น เพราะประธานเป็น we นั่นเองนะคะ ลายมือครูปาอาจจะไม่สวยนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยเด็กๆด้วยเนาะ อ่าอ่านพร้อมกันค่ะ We often have breakfast แปลเป็นไทยก็คือพวกเรากินข้าวเช้า เอ่อ บ่อย ก็บ่อยอยู่ แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะคะ ไปต่อข้อต่อไปค่ะ อ่านพร้อมกันค่ะ How often do you watch T V? How often do you watch T V? แปลเป็นไทยก็คือ คุณดูทีวีบ่อยไหม เขาให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็น การถามแบบอื่นถามอะไรก็ตอบอย่างนั้นนะคะ แต่ยกเว้น you นั่นเอง ถาม you ที่แปลว่าคุณก็ต้องตอบ I นะคะ ตอบ I อ่ะ คราวนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือคำว่า sometimes sometimes และตามด้วยคำว่า watch T V ค่ะ อืม ประธานไม่ไม่ใช่ she หรือ he นะคะ ก็ไม่ต้องเติม s นะคะ อ่ะ อ่านพร้อมกันเลย I sometimes watch T V แปลเป็นไทยก็คือฉันก็ดูทีวีบ้าง อืม แต่ไม่มากนะคะ อ่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อ่านพร้อมกัน How often does he watch T V? อ่า เขาดูทีวีบ่อยไหม ถามเขาตอบเขาค่ะ เขาให้มา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็คือไม่เคยเลย ใช้คำว่า never นะคะ แล้วก็เขียนคำว่า watch T V มาเลย คราวนี้ประธานเป็น he หรือ she ต้องเติม s ต่อท้ายนะคะ ในที่นี้คำว่า watch ลงท้ายด้วย ch ก็เลยเติม es นะคะ อ่ะ อ่านพร้อมกัน He never watches T V. He never watches T V ก็คือเขาไม่เคยดูทีวีเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่งงในหลักการเติม s นะคะ ก็ขอให้ไปหาความรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ก็คือพิมพ์ Google Search ได้เลยว่าหลักการเติม s ภาษาอังกฤษใช้อย่างไรนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ เด็กๆ ก็สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ใครที่งงหรือยังสับสนอะไรก็สามารถทักมาถามครูปาได้นะคะ ทักผ่านอ่าไลน์ครูประจำชั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถอ่านความรู้เพิ่มเติมได้จาก แบบฝึกหัดที่ครูปาให้ไปนะคะ ก็ทบทวนกันเนาะเรื่องนี้ยากนิดนึง แต่เชื่อว่าไม่เกินความสามารถของทุกคนแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ก็ตั้งใจเรียนดีมากค่ะ Thank you for your attention. ครูปาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Goodbye, thank you and see you ค่ะ.